แรงบันดาลใจพลังไร้ขีดจำกัด Motiversity Thailand พลังงานของคุณมันคือลายเซ็นของคุณ และตัวคุณเป็นแม่เหล็กดึงดูด ไม่ว่าจะเป็นการดึงดูดเอาประสบการณ์ ที่มันสอดคล้องกับความคิดของคุณ อารมณ์ของคุณ จงเลือกใช้ชีวิตในพลังบวก เพื่อที่คุณจะเฝ้าดูปาฏิหาริย์ที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ จงระวังให้ทันความคิดของคุณ และจงระวังแรงสั่นสะเทือนที่คุณกำลังปลดปล่อยมันออกมา เพราะมันจะเป็นตัวกำหนดความเป็นจริงที่คุณกำลังดึงดูด ให้พลังงานของคุณเป็นเหมือนกับสัญญาณไฟ ที่มันจะส่องนำทางไปสู่ชีวิตความฝันของคุณ ให้พลังงานของคุณเป็นเหมือนกับสัญญาณไฟ ที่จะเป็นแสงส่องนำทางคุณไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ในขณะที่คุณกำลังดำรงชีวิต เมื่อคุณกำลังแสดงออกถึงความรัก เมื่อคุณกำลังแสดงออกถึงความกตัญญู จักรวาลจะตอบสนองด้วยความอุดมสมบูรณ์แห่งความสุข และแรงสั่นสะเทือนในเชิงบวกของคุณ แรงสั่นสะเทือนที่เป็นพลังบวกของคุณ มันจะมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงโลกภายในตัวคุณ ความคิดของคุณมันจะกลายเป็นพลังงาน และมันจะสร้างความเป็นจริงให้แก่ตัวคุณ จงมุ่งความสนใจโฟกัสไปสิ่งที่คุณกำลังต้องการ และเฝ้าดูขณะที่จักรวาลกำลังวางแผนที่จะนำสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของคุณ จงเปิดรับพลังภายในตัวคุณ จงจัดพลังงานในตัวคุณให้มันสอดคล้องกับความต้องการของคุณ จงปลดล็อกประตูสู่ความเป็นไปได้ที่มันไร้ขีดจำกัด แรงสั่นสะเทือนของคุณเปรียบเสมือนกับเสียงกระซิบของจักรวาล มันชี้นำความฝันของคุณให้ตัวคุณเป็นความจริง เฝ้าดูสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณเป็นพลังงานในตัวคุณ มันคือภาพสะท้อนตัวตนสูงสุดของชีวิตของคุณ จงโอบรับความสุข จงโอบกอดความรัก จงรับรู้ถึงความอุดมสมบูรณ์ และจงเฝ้าดูความเป็นจริงของคุณ มันจะเบ่งบานในรูปแบบที่ไม่ธรรมดา มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ขอให้ทุกคนนะครับพึงระลึกอยู่เสมอนะครับว่า แรงสั่นสะเทือนของคุณมันมีพลังมหาศาล จงน้อมรับกฎแห่งแรงดึงดูด และปล่อยให้พลังงานเหล่านั้นเป็นพลังบวกมากขึ้น และคุณจะได้รับความรัก ความอุดมสมบูรณ์ในสิ่งที่คุณต้องการทุกๆสิ่งในชีวิต สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Motiversity Thailand ในวันนี้ ชีวิตของคุณและจิตวิญญาณของคุณความสำเร็จของคุณเป้าหมายของคุณ มันคือการใช้กฎแรงดึงดูด การใช้กฎแรงดึงดูดมันดึงดูดทุกสิ่งเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าคุณจะให้พลังงานของคุณ โฟกัสของคุณ ความสนใจของคุณไปเรื่องใดก็ตาม กฎแห่งแรงดึงดูดระบุไว้นะครับว่ามันจะดึงดูดทุกสิ่งเข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าคุณกำลังปลดปล่อยพลังของคุณ ถ้าคุณกำลังส่งแรงสั่นสะเทือนของคุณ มันคือ vibration สิ่งที่คุณสร้าง vibration ออกมา สิ่งนี้มันมีแรงสั่นสะเทือนตลอดเวลา แรงสั่นสะเทือนของคุณมันคือความคิด แรงสั่นสะเทือนของคุณมันคือความรู้สึก แรงสั่นสะเทือนเหล่านี้นะครับ เราสามารถรับ และเราสามารถส่งต่อบุคคลอื่น นั่นเป็นเหตุผลว่าเมื่อคุณรู้สึกอารมณ์ดี ผู้คนเหล่านั้นจะรับรู้ถึงอารมณ์ดีของคุณ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณปั้นหน้ายักษ์ หน้าบึ้งตึงบ่งบอกว่าคุณไม่พร้อมที่จะทำบุญประมาณนี้ ถ้าคุณเห็นใครแบบนั้นในชีวิตของเรา เราคงหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปพูดคุย เพราะหน้าเขาบึ้งตึงอารมณ์ของเขามันฉุนเฉียว ความรู้สึกเหล่านั้นเรารับรู้ได้ เราคงไม่ต้องการไม่อยากจะเข้าไปคุยในช่วงเวลานั้น แต่ถ้าคุณเห็นใครบางคนอารมณ์ดีกำลังฮัมเพลงกำลังร้องเพลง เหมือนกับว่าเขากำลังถูกลอตเตอรี่ แน่นอนคุณอยากจะมีอารมณ์แบบนั้นและความรู้สึกแบบนั้น และคุณอยากจะพูดคุยกับผู้คนเหล่านั้น และนี่คือแรงสั่นสะเทือนและผู้คนอื่นรับรู้ถึงอารมณ์เหล่านั้นได้ ทุกคนครับ ใน EP นี้นะครับผมก็สอนแพงเลยนะครับ <laughs> แรงสั่นสะเทือนนะครับทุกคนมันคืออารมณ์ มันคือการปลดปล่อยอารมณ์ของเรา ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า emotion มันคือ feel สิ่งเหล่านี้นะครับมันคือแรงสั่นสะเทือนอย่างแท้จริง หากคุณรู้สึกตื่นเต้น หากคุณรู้สึกกระตือรือร้น หากคุณรู้สึกเร่าร้อน หากคุณรู้สึกมีความสุข หากคุณรู้สึกสนุกสนาน หากคุณรู้สึกถึงความรัก หากคุณรู้สึกถึงการชื่นชม หากคุณรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ หากคุณรู้สึกถึงความมั่งคั่ง หากคุณรู้สึกถึงความร่ำรวย หากคุณรู้สึกถึงการผ่อนคลาย และหากตอนนี้คุณกำลังรู้สึกถึงความสันติ หากคุณกำลังรู้สึกถึงความสงบ คุณกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนที่เป็นพลังงาน ที่เป็นพลังบวก และต่อไปนี้นะครับในทางกลับกัน ถ้าหากคุณรู้สึกเบื่อ รู้สึกแย่ รู้สึกวิตกกังวล มีความกังวล สับสน เศร้า เหงา เจ็บปวด รู้สึกโกรธ รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกผิดหวัง หงุดหงิด รู้สึกหนักใจ เครียด หดหู่ แสดงว่าคุณกำลังปลดปล่อยความรู้สึกในด้านพลังลบออกไป ท่านผู้ฟังทุกๆคนครับ กฎแห่งแรงดึงดูดนะครับ ระบุเอาไว้นะครับอย่างชัดเจนนะครับว่า จักรวาลตอบสนองต่อทุกสิ่งที่คุณสร้างแรงสั่นสะเทือนออกไป ถ้าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะครับ แรงสั่นสะเทือนของเรามันก็สามารถสร้าง สิ่งที่มันอาจจะเป็นเรื่องดีหรือเป็นเรื่องที่ไม่ดี สิ่งเหล่านี้มันต้องตอบสนองต่อแรงสั่นสะเทือนของเรา คุณรู้ไหมครับว่าปัญหาของคนส่วนใหญ่ ที่พวกเขาไม่รู้ที่พวกเขาไม่ทราบ ว่าเขากำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนอะไรแบบไหนอย่างไร ออกไปสู่จักรวาล ทุกคนครับ เพียงแค่เราตอบสนองต่อสิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบๆตัวเรา สิ่งที่เราตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเสพข่าว ไม่ว่าจะเป็นการรับรู้ถึงความรู้สึกของคนอื่น ไม่ว่าคุณจะรับรู้ต่อการปฏิบัติของคนอื่นอย่างไร สิ่งเหล่านั้นคุณกำลังลงทุน และสิ่งเหล่านี้คุณกำลังสร้าง vibration และสิ่งเหล่านี้มันรับรู้ได้ ผู้คนสามารถรับรู้ในสิ่งที่คุณกำลัง ทุกๆคนครับกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับ มันเป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากเลยนะครับทุกคน ผมบอกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นกุญแจสำคัญในการแสดงความปรารถนาของเรา ผมบอกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่จะสร้างชีวิตที่คุณต้องการอย่างแท้จริง ผมระบุไว้อย่างนี้นะครับว่าพลังงานของคุณ สิ่งที่คุณกำลังโฟกัส สิ่งที่คุณให้ความสนใจกับบางสิ่งบางอย่าง สิ่งนี้นะครับ มันจะเป็นตัวกำหนดสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่ามันจะเป็นด้านดี หรือว่ามันจะเป็นด้านที่ไม่ดี ผมอยากให้เราพิจารณาสิ่งนี้ครับ จงปลดปล่อยพลังงาน จงปลดปล่อยแรงสั่นสะเทือนของคุณ ผ่านความคิดของคุณ ผ่านอารมณ์ของคุณ แรงสั่นสะเทือนเหล่านี้นะครับ สามารถสัมผัสได้และรับได้โดยคนอื่น และตัวคุณก็สามารถสัมผัสและรับได้จากคนอื่นเช่นเดียวกัน รอบๆตัวเรา คุณเคยสังเกตไหมครับว่าบางคนดูเหมือนว่า เขามีแม่เหล็ก เขาเหมือนเป็นออร่าของแม่เหล็ก เขาเป็นเหมือนกับว่าเขาเป็นดึงดูดให้หลายๆคนเข้ามาในชีวิตของเขา เขาเป็นเหมือนกับว่ากำลังแผ่พลังบวกดึงดูดคนอื่นให้มาหาเขาอยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขารู้สึกที่ดี ฉะนั้นเขาสอดคล้องกับเรื่องที่มันเป็นพลังบวก ในทางกลับกันนะครับ เมื่อเราประสบปัญหากับอารมณ์ด้านลบ ที่ผมกล่าวไปแล้ว เบื่อหน่าย วิตกกังวล เศร้า กังวล ความรู้สึกโกรธ คุณกำลังปล่อยแรงสั่นสะเทือนที่ขับไล่ความคิดในด้านบวกออกไป และคุณก็มีแรงสั่นสะเทือนที่เป็นด้านลบ และสิ่งเหล่านี้คุณกำลังจะดึงดูดสถานการณ์ที่มันทำให้ผู้คนเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของเราผู้ที่มีพลังบวก และมันก็ทำให้คนเกิดวงจรในความคิดของเราก็เป็นความคิดลบ ฉะนั้นการที่คุณเข้าใจพลังของกฎแห่งแรงดึงดูด การที่คุณเข้าใจถึงความสามารถของคุณในการควบคุมความคิดของคุณนะ อารมณ์ของคุณ และสุดท้าย มันก็คือความเป็นจริงของตัวตนของคุณ ฉะนั้นถ้าคุณจดจ่อกับอารมณ์ของคุณ ความคิดที่เป็นพลังบวกอย่างมีสติ ที่คุณกำลังสร้างมันขึ้นมา อารมณ์แห่งความตื่นเต้น อารมณ์แห่งความกระตือรือร้น อารมณ์แห่งความรัก อารมณ์แห่งความกตัญญู คือความอุดมสมบูรณ์ที่มันจะส่งแรงสั่นสะเทือนที่มันสอดคล้องกับความปรารถนาของคุณ ฉะนั้นพลังงานด้านบวกนี้นะครับ มันจะดึงดูดความถี่ที่มันคล้ายกันและนำความสุขความสำเร็จ ความสมหวังเข้ามาสู่ชีวิตของคุณมากขึ้น สิ่งสำคัญคือคุณต้องตระหนักถึงสภาวะทางอารมณ์ของคุณและสิ่งที่คุณกำลังพยายามอยู่ ทำมันอย่างมีสติ เพื่อเปลี่ยนโฟกัสเหล่านั้น เพื่อสร้างอารมณ์ไวบเรชันของคุณให้มันเกิดขึ้น ฝึกฝนความกตัญญูจินตนาการถึงเป้าหมายของคุณ และล้อมรอบตัวคุณด้วยผู้คนที่มีประสบการณ์ ที่จะยกระดับจิตใจของคุณ เมื่อคุณทำเช่นนี้นะครับ คุณกำลังขยายแรงสั่นสะเทือนของคุณ และเป็นการปลดปล่อยพลังบวกออกมามากขึ้น และคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้น ทุกคนครับผมมีนิทานเรื่องหนึ่งนะครับอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้กับพวกเราฟัง เพื่อที่เราจะเห็นภาพและเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูด และเพื่อที่เราจะสามารถเห็นภาพอย่างชัดเจนมากขึ้น กาลครั้งหนึ่งนะครับนานมาแล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง อยู่ท่ามกลางหุบเขา มีเด็กสาวคนหนึ่งนะครับชื่อว่าอลิสา และผู้หญิงคนนี้นะครับอลิสา โอ้ยอลิสาผมเด้งขึ้นมา <laughs> พอผมพูดคำว่าอลิสานะครับมันจะมีเสียงตึ้งๆหน่อยนะครับทุกคน <laughs> โอเคกลับมาต่อนะครับอลิสานะครับมีของขวัญที่พิเศษ
Да-да, я вас слушаю.
เธอมีของขวัญที่พิเศษที่เธอไม่เข้าใจนะครับ สิ่งที่อลิสา สามารถปลดปล่อยพลัง แรงสั่นสะเทือนออกมา
Что сама?
และทุกครั้งนะครับผู้หญิงคนนี้นะครับ จะปล่อยพลังแรงสั่นสะเทือนออกมา พร้อมความคิดและความรู้สึกของเขา ทุกอย่างมันจะไหลผ่าน ผู้หญิงคนนี้ มีอยู่วันหนึ่งนะครับในเช้าวันหนึ่งเป็นวันที่อาจจะบอกว่าเป็นวันที่แจ่มใสแดดจ้ามาก ผู้หญิงคนนี้นะครับอลิสา เธอได้ออกไปเดินเล่น ตามหมู่บ้านนะครับ หัวใจของเธอนะครับเต็มไปด้วยความรู้สึกตื่นเต้นในช่วงเวลานั้น เธอรับรู้ถึงความสุข ขณะที่ผู้หญิงคนนี้นะครับกำลังเดินไปตามถนนที่ มันเหมือนกับว่าถนนนั้นนะมันก็มีหินมีอะไรประมาณนี้ และผู้คนอดไม่ได้นะครับที่จะสังเกตเห็นรอยยิ้ม ที่สดใสของผู้หญิงคนนี้ โอ้ยมันดูมีออร่า มันดูมีพลังบวก และผู้คนมักจะพูดว่าผู้หญิงคนนี้รู้สึกอารมณ์ดี มองเห็นผู้หญิงคนนี้แล้วก็ ทำให้รู้สึกว่า พลอยรู้สึกว่าอารมณ์ดีไปด้วย และการอยู่ใกล้ผู้หญิงคนนี้นะครับก็ทำให้รู้สึกว่า มี หัวใจที่เบิกบานและรู้สึกถึง ความสุข และด้วยความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับของขวัญที่ผู้หญิงคนนี้มี ผู้หญิงคนนี้นะครับจึงพยายามแสวงหาภูมิปัญญาของ คนที่มีความรู้ คนที่มีความเข้าใจ คนที่สามารถบอกเธอถึงเรื่องราวเหล่านี้ได้ มี หญิงชราคนหนึ่งนะครับ เป็นที่รู้จักในหมู่บ้านและมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับความลับลึก ของชีวิต และ หญิงชราคนนี้นะครับ ก็ให้การต้อนรับอลิสาเป็นอย่างดี และเธอก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น และเชิญให้ผู้หญิงคนนั้นนะครับ นั่งอยู่ที่ เหมือนกับเป็น ต้นไม้ใหญ่ ใต้ร่มเงาของต้นไม้แห่งนั้นนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากและเก่าแก่ ผู้หญิงคนนี้นะครับ หญิงสาวคนนั้นครับ ตั้งใจฟัง อย่างตั้งใจ ชายชราคนนั้นนะครับ ได้บอกว่าไม่ใช่ชายชรา หญิงชราคนนั้นครับ ได้บอกว่า สิ่งที่คุณประสบเรียกว่า มันคือกฎแห่งแรงดึงดูด มันระบุว่าไม่ว่าจะเป็นพลังงานด้านใด ไม่ว่าคุณจะมีความสนใจในเรื่องใด ไม่ว่าคุณจะเอาใจใส่ในเรื่องใดก็ตาม มันจะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เธอต้องการหรือไม่ก็ตาม เมื่อได้ฟัง หญิงชราคนนั้นนะครับ อลิสาฟังอย่างตั้งใจ ดวงตาของหญิงสาวคนนั้นนะครับ เปล่งประกายไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น หลังจากนั้น หญิงชราคนนั้นนะครับ ได้พูดอีกต่อไปนะครับว่า นั่นคุณเห็นไหม คุณกำลังปลดปล่อยพลังสั่นสะเทือน ที่คนรอบข้างสัมผัสได้ เช่นเดียวกันกับแสงแดดที่มันแผดเผาผิวของเรา แรงสั่นสะเทือนของคุณสัมผัสหัวใจ และจิตวิญญาณของผู้อื่นได้ หญิงสาวผู้ที่มีอายุน้อยกว่าพยักหน้าอย่างกระตือรือร้น พร้อมที่จะเรียนรู้เพิ่มเติม หญิงชราผู้มีอาวุโสยิ้มอย่างใจดีและกล่าวว่า เมื่อคุณรู้สึกตื่นเต้น เมื่อคุณรู้สึกกระตือรือร้น และเต็มไปด้วยความรัก คุณกำลังส่งแรงสั่นสะเทือนพลังบวก และแรงสั่นสะเทือนเหล่านี้กำลังทำหน้าที่ เป็นแม่เหล็ก ดึงดูดความสุข กำลังทำหน้าที่ดึงดูดเอาความอุดมสมบูรณ์ กำลังทำหน้าที่ ดึงดูดเอาความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ และผู้คนมักจะดึงดูดเอาพลังบวกในตัวคุณ ขณะที่ตัวหญิงสาวคนนี้กำลังยกระดับ จิตใจให้กับคนอื่น โดยการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอื่น ดวงตาของอลิสาเบิกกว้างมากขึ้น และด้วยความสำนึก และเธอเริ่มเข้าใจนะครับว่าพลังที่เธอมีอยู่ในตัวนี้ มันคืออะไร หญิงสาวถามต่อนะครับว่า แล้วแรงสั่นสะเทือนในด้านลบล่ะ เธอถามด้วยความกังวลใจ และน้ำเสียงของเธอก็ดูแผ่วเบา หญิงชราคนนี้นะครับพยักหน้าอย่างเข้าใจ และกล่าวไปต่อนะครับว่า เมื่อคุณรู้สึกถึงอารมณ์ในด้านลบ เช่นคุณรู้สึกเศร้า โกรธ วิตกกังวล คุณกำลังปลดปล่อยแรงสั่นสะเทือนที่ขับไล่พลังบวกออกไป เช่นเดียวกันกับเมฆที่มันเป็นเหมือนกับเมฆดำ ที่มันสามารถบดบังเงา แรงสั่นสะเทือนด้านลบของเราสามารถทำให้เกิดสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ และมันจะดึงดูดเอาพลังที่มันมีความคล้ายกัน นั่นก็คือความรู้สึกแย่ๆ ความรู้สึกที่ไม่ดี และสิ่งนี้ มันก็อยู่ในความคิดของเรา มันอยู่ในส่วนลึกของความคิด หญิงสาวคนนี้นะครับ อลิสาไตร่ตรองถึงภูมิปัญญาที่เขาได้รับในวันนี้ และเธอเข้าใจถึงพลังที่มันเป็นสิ่งที่กำหนดประสบการณ์และพลังงานที่มันอยู่รอบๆตัวของผู้หญิงคนนี้ และด้วยความมุ่งมั่นที่หญิงสาวคนนี้นะครับกำลังเพิ่งค้นพบสิ่งที่เธอเข้าใจ และเธอก็เริ่มปฏิญาณตนตัวเองนะครับว่า เธอจะมุ่งเน้นไปที่การปลูกฝังความคิดที่เป็นเรื่องพลังบวกมากขึ้น โดยรู้ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ มันกำลังดึงดูดสิ่งที่ยอดเยี่ยมเข้ามาในชีวิตของตัวเธอ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับ อลิสา เธอก็กลายเป็นแสงสว่างให้กับคนในหมู่บ้านของเธอ แรงสั่นสะเทือนในด้านบวกของเธอสัมผัสชีวิตคนรอบข้าง นำความสุข ความรัก แรงบันดาลใจมาให้กับผู้คนที่อยู่รอบๆตัวเธอ และเธอเติบโตและเธอเรียนรู้อย่างต่อเนื่องมากขึ้น และเธอก็แบ่งปันความลับของกฎแห่งแรงดึงดูดให้กับผู้อื่น และเสริมพลังให้กับพวกเขาสร้างโชคชะตาให้กับชีวิตของตนเองและสร้างโชคชะตาให้กับชีวิตคนอื่น ดังนั้นหมู่บ้านนี้จึงชื่อว่าหมู่บ้านแห่งเจริญรุ่งเรือง แต่ละคนสามารถค้นพบอิทธิพลที่มันโดดเด่น ทั้งในด้านความคิด อารมณ์ และการเดินทางในชีวิตของอลิสา และในชีวิตประจำวันของเขา สอนให้เขาเรียนรู้นะครับว่าการใช้กฎแห่งแรงสั่นสะเทือน พวกเขาสามารถเปลี่ยนชีวิตและสร้างโลกที่เต็มไปด้วยความรัก ที่สามารถดึงดูดเอาความอุดมสมบูรณ์ และความเป็นไปได้ที่เป็นพลังไร้ขีดจำกัด และพวกเขาทั้งหมดก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป และโดยการรับรู้ความเข้าใจทั้งหมด เราเข้าใจได้ว่าแรงสั่นสะเทือนสามารถกำหนดความเป็นจริงของชีวิตของเรา เช่นเดียวกับแรงสั่นสะเทือนของอลิสา ที่หล่อหลอมชีวิตผู้คนเหล่านั้น ทุกคนครับ ได้เวลาของคุณนะครับ ที่จะปลดปล่อยเอาน้ำหนักของความคิดลบของคุณ ทิ้งมันออกไป และโอบกอดและเปิดรับเอาแรงสั่นสะเทือนที่เป็นพลังบวก พลังงานที่เป็นพลังงาน เพื่อช่วยกำหนดโชคชะตาในชีวิตของคุณ ทุกๆช่วงเวลาของคุณทุกๆทางในชีวิตของคุณ คุณมีทางเลือก ทุกๆการใช้ชีวิตของคุณ คุณกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนของตัวคุณ พลังงานของคุณมันคือลายเซ็น มันเป็นเหมือนกับแม่เหล็กที่กำลังดึงดูดเอาประสบการณ์ ที่มันสอดคล้องกันกับความคิดและอารมณ์ของคุณ จงเลือกใช้พลังบวก และตอนนี้คุณก็กำลังเฝ้าดูปาฏิหาริย์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เมื่อใดก็ตามที่คุณกำลังแสดงความรัก เมื่อใดก็ตามที่คุณกำลังแสดงความกตัญญู จักรวาลจะตอบสนองด้วยความอุดมสมบูรณ์ และด้วยความสุข แรงสั่นสะเทือนในเชิงบวกพลังบวกของคุณ มันจะเป็นพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ความคิดของคุณมันจะกลายเป็นพลัง ความคิดของคุณมันจะสร้างความเป็นจริงของชีวิตของคุณ ทุกสิ่งที่คุณต้องการ จักรวาลกำลังวางแผนสิ่งเหล่านั้น เพื่อนำเข้ามาในชีวิตของคุณ จงโอบกอดและเปิดรับพลังภายในตัวคุณ จงจัดระเบียบพลังงานในตัวคุณ ให้มันสอดคล้องกับความต้องการของชีวิตของคุณ จงทลายและปลดล็อกประตูสู่ความเป็นไปได้ ที่มันไร้ขีดจำกัดในชีวิตของคุณ แรงสั่นสะเทือนของคุณมันคือความถี่แห่งความสำเร็จของชีวิตคุณ แรงสั่นสะเทือนของคุณมันคือแรงสั่นที่มันเป็นเรื่องของความสุขของคุณ เป็นพลังบวกของคุณ และมันกำลังจะดึงดูดโอกาสที่จะขับเคลื่อนชีวิตของคุณไปสู่ชีวิตที่มันยิ่งใหญ่ แรงสั่นสะเทือนของคุณเปรียบเสมือนกับเสียงกระซิบของจักรวาล ที่กำลังชี้นำความฝัน ที่กำลังชี้นำความอุดมสมบูรณ์ ที่กำลังชี้นำความมั่งคั่ง ที่กำลังชี้นำความร่ำรวย สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ และทั้งหมดนี้โดยช่อง Motiversity Thailand ขอให้ทุกคนพึงระลึกไว้เสมอนะครับว่า แรงสั่นสะเทือนของคุณมันมีพลังมหาศาล น้อมรับกฎแห่งแรงดึงดูด แล้วจงปลดปล่อยพลังของคุณเป็นพลังบวก แล้วคุณจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ สวัสดีครับ